ไม่ได้หลายแต่ว่าบีม
อ้าวโอ้
เดี๋ยวกบเดี๋ยวเขียดออกนะ
ฮะ
โอ้
มึงนะ
ฮะ
อึ่งอึ่งจะออก
โอ้อึงจะออกบีมเดี๋ยวก่อน ได้หลายแต่ว่าบีมอ่ะ โอ้
โอ้ ปู
โอ้
อู้อู้อู้
โอ้ โอ้
อู้
โอ้
อู้อู้อู้
โอ้ โอ้ โอ้ได้หลาย
โอ้อึ่งอึ่งใหญ่อึ่งใหญ่
โอ้อึงไงอึงใครอึงใคร
อึ่งใครอึ่งใคร้
โอ
อู้อู้คนนี้อึ่งใหญ่
โอ้
อู้
โอ้
อู
โอ้
้
ได้ปูด้วย ปูพัดผงก็ดี
อู้
โอ้ โอ้
กำปู
ย
สุดยอดครับสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องสุดยอดครับผม
โอ
ไว้กำปูกำมาจ้างไง
้
สวัสดีครับ
โอ้แม่ดอกตะแบงพอถึงนาแรงก็ล่วงก็ลอย
บิมเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั้งหลาย
โอ้อันนี้ตีหนึ่งแล้วครับแต่แต่ก็มาแต่ก็มาสว่างกินอยู่เนาะ
โอ้ธรรมดา
วันนี้มาซองอึ่งเนาะ
อันนี้อันนี้สวายครับผม
ได้หลายอยู่เนาะ
ครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่ไม่ลืมกันนะครับ
พอได้ตามน้ำพริกอยู่เนาะ
พอได้ปนเยอะ
แต่นำพวกคุณนะ เด้อ
อ่ะมีมีท่าน้ำท่าน้ำบุคคลได้แต่ไหน
เออ
สองโลบ่ผ่านนะมอม
โอ้ขนาดห้องละ
ขนาดมะคุณนะ
เนี่ย เอา
ท่าน้ำบุคคลได้แต่ไหน
อ๋อสองโลบ่ผ่านนะมอม ขนาดมะคุณ
ส่งเลย ปุ่นกะงาของ ว้าว โอ้ตัวบ้าขามันครับปั๊ม
บ่
หึ โอ้เดี๋ยวไปหาไปหา ตัวบ้าขามันกะ
ไม่ได้ฮัก ปีนปีนกกอะ
อ่างปัดทรงปัดเซง โอ้ ได้ไหม โอ้ ได้กบโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด อืมเอาใส่ข้องเลยเอาใส่ข้องเลย เดี๋ยวเราไปหามาอีกนะ <laughs>
มันบ่แมนอ่ะ แม่นว่ามันบ่แมนอ่ะมันบ่ใช่อ่ะมันบ่แมนมันบ่อาปิดเลย มันบ่ใช่ มันบ่อาจึกอาจึกอ้าย
ไหน
มานี่
แล้วแล้วเขาปั๊มก็บีมหายได้หลายอ่ะ
เดี๋ยวละ
พี่ได้เกินข้องก่อนนี่
อ่าแล้วปีนั้นพออันอันลุงหนานพ่อของบีมเหรอ
พี่พี่ได้เกินข้อง นี่นี่นี่อึ่งตัวใหญ่
โอ้ได้อึ่งไข่
อึ่งไข่
อื
โอ้โอ้อึ่งอึ่งมาเกาะนี่ได้จะได้นี่
ม โอ้ไอ้ไอ้เอาลงลงหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวอึ่งจะออกเฮาเฮาปิดก่อน
กบน้อย
นี่โอ
มาน้อยเด้อ้
ทำหมูได้ครบไงนี่
อืม
เดี๋ยวผมสักตัวให้กินน้ำ
เออสว่างหาเขียนเนาะโหบ่าวไทยบ้านเนาะ บีมนี่ทำคุณก็
หาน้ำบ่คุณนะ สองโลบ่ผ่านนะมอม
คุณอยู่ครับคุณอยู่
<laughs>